อ่าสวัสดีครับ มาพบกับ Channel Trader Kong นะครับ ทาง YouTube นะฮะ เมื่อกี้วิเคราะห์ไปแล้วแหละครับ แต่ว่าไปไลฟ์ ไปไลฟ์ใน Facebook นะฮะ แล้วก็ ลืมอัดวิดีโอนะครับ ไม่เป็นไร ก็มา ทำใหม่อีกสักรอบนะครับ เรื่องราวเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครเห็นในใน Facebook แล้วนะฮะ ก็ตลาดเป็นขาขึ้นนะฮะ ตลาดเป็นขาขึ้นแรงนะครับ เมื่อวานเมื่อวานผมไม่ได้นะ เมื่อวานผม sell ที่กรอบบนนะครับ เมื่อวานผมเสียนะฮะสองไม้เลย แล้วก็หยุดเล่นนะครับ เพราะอยู่ผิดฝั่ง เนี่ยนะ All Time High มันคือประมาณอ่าสี่สามแปดศูนย์ใช่ไหม All Time High เดิม นี่เมื่อวานอยู่แถวนี้นะครับ All Time High เดิม ผมใส่เป็นเส้นสีดำไว้หน่อย เดี๋ยวแถวนี้ครับแปดศูนย์แปดหนึ่งนะ แล้วเมื่อวาน ผมก็เลือกเล่น sell ไปสองจังหวะนะครับ ตอนใกล้ๆกรอบเนี่ย ตอนใกล้ๆกรอบแล้วใน time frame เล็กมันมีชะงัก เรามาดูกันสิ บทเรียนที่โดนเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ไม้เนี่ยโดนหนึ่งไม้แน่นอนเนี่ย ตอนห้านาทีเริ่ม ชะงักที่ใกล้กรอบนะครับผมก็เปิด sell แถวนี้รอบหนึ่ง อีกจุดหนึ่งไม่มั่นใจนะครับแต่เปิด sell สองครั้งแล้วทะลุสองครั้งก็เลยหยุดเล่นนะฮะ ถ้าเล่นต่อน่าจะหมดตัว <laughs> เพราะในหัวเรา bias sell อยู่เราจะกลัวว่า เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันต้องย่อมันต้องเบรกหลอกมันต้องย่อมันจะมีเหตุผลทุกอย่างมาสนับสนุนสิ่งที่เราคิดตั้งแต่แรก นะครับ แล้วถ้าเรากลับฝั่งล่ะพี่กลับฝั่งเล่น buy ล่ะทำได้ก็ดีครับ แต่ อย่าฝึกแบบนั้นบ่อยเพราะพอเรากลับฝั่งคือการการที่เรากลับฝั่งได้คือการที่เราเลือกเล่นตอนมันพุ่งอยู่ นึกภาพเพื่อนนึกภาพนะผมเลือก sell แถวนี้ใช่ไหม แถว all time all time high เดิมนะฮะ น่าจะสองจุดจุดนี้จุดจุดบนจุดแหละ เสร็จแล้วแสดงว่าถ้าผมกลับฝั่งมาเล่น buy อย่างนี้นะ แสดงว่านี่ไงผมไม่ได้เข้าแท่งแรกของหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมผมมาเข้าแท่งที่สามที่สี่ละ การกลับฝั่งเล่นแบบนี้โคตรอันตรายครับ ยอมรับว่ามองผิดแล้วหยุดเล่นยังดีกว่า เพราะรอบนี้มันวิ่งให้หรอครับ แต่ถ้าเกิดมันกลายเป็นเบรกหลอกแล้วเอาลงล่ะเพียงแต่การเบรกหลอกของมันมันเบรกกิน stop loss เราไปไกลก่อนแค่นั้นเอง ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะโดนอีกไม้หนึ่งโดนอีกอีกหนึ่งหนึ่งหมัดนะ sell หนึ่งหมัดตุบโดนชก hook sell หมัดปุ้งโดน uppercut เอากูเปลี่ยนเป็น buy เว้ยเป็นการ buy ดอยเลยทีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมัดครับโดนเตะก้านคอเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานสำหรับผมนะเลือกหยุดเล่นดีกว่ามาเล่นวันนี้ แล้ววันนี้เมื่อเช้าได้มาสองไม้แล้วนะครับจบงานแล้วนะครับ ช็อตที่ได้สองช็อตสองช็อตเมื่อเช้าก็คือ เปิดตลาดมาปุ๊บนะครับ ตลาด เดี๋ยวนะอ๋อเปิดตลาดมาปุ๊บ หนึ่งชั่วโมง อ่าหนึ่งชั่วโมงจบเขียวเต็มเนี่ย นะครับ หนึ่งชั่วโมงจบเขียวเต็ม ตอนที่มันย่อตรงเนี้ย ย่อทำคิงแถวๆเนี้ย เดี๋ยวนะ เพราะว่าช่วงหลังตลาดชอบเล่นชอบเล่นกันตอนเช้าครับเพื่อนๆจำไว้ ยังไม่จบเขียวเต็มเนี่ยตอนที่มันย่อมาแถวแถวเส้นสี สี สีแดงแถวเนี้ยผมก็เข้าบายไปหนึ่งครั้งนะครับ แต่ stop loss เผื่อ ผม stop loss เผื่อค่อนข้างลึกอยู่ น่าจะจำไม่ได้ stop loss เผื่อเยอะครับ เพราะผมกลัวเหมือนกันกลัวมันกระชากกวาดแล้วค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็เอาแค่หนึ่งต่อหนึ่งโดยประมาณประมาณเนี้ย พัน point แรกพัน point นะฮะ บอกกันตรงๆครับต่อให้เป็นเทรนขาขึ้นอย่างนี้แต่มา buy ที่ดอยเนี่ย buy ที่บนยอด all time high ก็จริงก็กลัวเหมือนกันครับไม่กล้าวางหนึ่งต่อสองบอกตรงนะ แล้วก็มาได้อีกช็อตหนึ่งตรง ตรงไหนวะ ช็อตนี้เปล่าจำไม่ได้ น่าจะช็อตนี้แหละตอนย่ออีกรอบตรงนี้แหละน่าจะช็อตนี้อีกช็อตนะฮะจำไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้ แต่น่าจะช็อตนี้อีกช็อตหนึ่ง ช็อตนี้ผมได้หนึ่งต่อเท่าไหร่วะ อ๋อหนึ่งต่อหนึ่งอีก ใจอยากได้หนึ่งต่อสองมันขึ้นถึงด้วยขึ้นถึงใน สวิงเดียวเลย แต่ว่าเหมือนที่บอกครับว่า ใจเรามันก็กลัวเพราะมันใกล้ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว ไม่ไม่ใช่ใกล้ สี่พันห้าร้อย แล้ว เรากลัวมันมันจะร่วงตั้งแต่เนี่ยแถวๆ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ยแล้วก็เอาหนึ่งต่อหนึ่งอีก สรุปวันนี้สองไม้ที่ได้มาก็คือได้มาหนึ่งต่อหนึ่งทั้งคู่นะครับ อ่าไม่โม้นะหนึ่งต่อหนึ่งก็บอกหนึ่งต่อหนึ่งไม่โม้นะครับ ทั้งที่จะบอกหนึ่งต่อสองก็ได้ แต่สถานการณ์ All Time High เนี่ยไม่กล้าเล่นหนึ่งต่อสองครับ บางทีเริ่มคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆควรจะกล้าปล่อย run นะ เทรนเป็นขาขึ้นแรงขนาดนี้อ่ะโอเค กลับมาเรื่องของเรากันสองไม้ที่ว่าเมื่อเมื่อเช้าหนึ่งชั่วโมงจบเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับ ไม่ถึงกับ engulf แต่เรียกเป็น piercing นะครับในในเทรนขาขึ้นแบบนี้ต้องหาจังหวะ buy นะครับ ดังนั้นจังหวะ buy อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวนะผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างตอนนี้ไม่เปิด buy จากข้างล่างเพราะรอ time frame หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีนะครับกลับตัวก่อนนะครับ เราเห็นการลงของหนึ่งนาทีนะอันนี้ผมจะจับการลงที่ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ แมค ดี นะฮะนี่เป็นจับจุด CHoCH จุด BOS นะครับโดยไม่ใช้ แมค ดี เป็นอย่างนี้อยู่ปัจจุบันแสดงว่าจุด CHoCH ขาลงคือหัวที่มันเพิ่งโดนทำลายไปแถวแถว สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับโดนทำลายแล้ว ดังนั้นถ้ามองว่ามันกำลังจะกลับตัวย่อเสร็จเป็นขาขึ้นตามเทรนเดิมเป็นไปได้เพราะ time frame หนึ่งชั่วโมงโดนทำลายไปแล้วขาลงโดนทำลายแล้วนะฮะขึ้นไปแล้วนะแถมหนึ่งชั่วโมงกำลังจะจบเต็มแท่งจบแท่งสวยงามอ่ะเป็นเขียวสวยประเด็นคือมันจะย่อลงมาไหมนะครับถ้าย่อลงมาจุดที่มาเฝ้ามองก็ต้านเดิมเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับแนวต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับหนึ่งแนวนะครับจุดที่สองต้านเปลี่ยนเป็นรับโซนนี้ทั้งโซนเห็นไหมเนี่ยโซนนี้ทั้งโซนนะครับรวมมี order block ตรงนี้ด้วยนะครับสองจุดนี้ถ้าหนึ่งนาทีมีการชักตัวกลับสวยๆเสี่ยง buy ได้ครับปิด swing low ล่างนะครับก็ลองมาวัด stop loss ที่ประมาณเท่าไหร่อยู่แถวๆประมาณ เจ็ดแปดร้อย point ในกระแสแรงๆนะครับก็น่าจะเล่นได้แผนอยู่ประมาณนี้นะฮะวันนี้ณตอนนี้เลยบ่ายสองตรงนะครับเป็นไอเดียการมองนะครับว่ามองตลาดและหาจังหวะเข้าแบบไหนแนวคิดคิดแบบไหนนะครับผมทบทวนแนวคิดใหม่ก่อนนะครับอย่างแรกของการเปิดมาสิ่งที่เราต้องรู้คือเทรนเป็นขาไหนเรามองเทรนเป็นขาขึ้นเราเลือกอยู่ฝั่ง buy วันนี้เราเลือกฝั่งแล้วนะฝั่ง buy สองในฝั่ง buy นั้นเรามองว่ามันจะย่อถึงไหนหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสมมุติแบบผมเล่น time frame ชั่วโมงนะผมตีไว้หมดแล้วก็คือมี supply zone เอ้ย demand zone ข้างล่างสองโซน อยู่ที่ช่วง สี่พัน ตรงนี้นะ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งที่ผมตีคือ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เลขศูนย์นะ นึกออกไหม สี่สี่ห้าศูนย์ อ่า เราไม่รู้จะเด้งตรงไหนนะครับ หรือเด้ง อี เอ็ม เอ ก็ว่าไป เรามองการย่อหนึ่งชั่วโมงเป็นแบบนี้ ถ้าย่อถึงเราก็เล่นตามแผน แต่ มันย่อตื้นมากครับ และเกิดเขียวใหญ่ ตรงโซน อี เอ็ม เอ บนเลย คำถามก็คือเล่นหรือไม่เล่น ถ้าเล่นเราจะรู้ว่าต้องรู้ว่ามีความเสี่ยง นะครับ แค่นั้นเอง เพื่อนจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าเล่นก็ต้องรู้ว่ามีความเสี่ยงนะครับ สิบห้า นาทีการย่อรอบนี้คือเป็นการย่อใน สิบห้า นาที อยู่ในโซน อี เอ็ม เอ สองเส้นนะครับ มันไม่ใช่เป็นการย่อในหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เป็นการย่อใน สิบห้า นาทีนะครับ หนึ่งนาที เหมือนที่ผมบอก หนึ่งนาทีมีการ CHoCH กลับไปแล้วนะครับ CHoCH ขาลงได้ ขาลง CHoCH ไปแล้ว รอลงมา retest เพื่อขึ้นนะครับ เราไม่รู้ retest ตรงไหน แผนไม้แรกของคนที่เล่นตอนนี้คืออย่างนี้นะครับ สำหรับไม้แรกใครยังไม่เล่นนะ แต่สำหรับผมอะผมเล่นจบไปแล้วไง อ่า ตั้งแต่เช้านะครับ ยกเว้นผมอยากเล่นไม้ที่สาม ผมก็จะเล่นต่อนะครับ โอเค ไอเดียการเล่นประมาณนี้วันนี้นะฮะ อ่า ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Channel Trader Kong แล้วก็มี เพจ Facebook ก็ Trader Kong นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ